อะยังโข เม กาโย กายของเรานี้แล อุทธัง ปาทะตะรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโธ เกสามัสสกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปะริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโร นานัปปการัสสะ อสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ ดังนี้ อัตถิ อิมัสสมิง กาเย ในร่างกายของเรานี้มี เกสา ผมทั้งหลาย โลมา ขนทั้งหลาย นะขา เล็บทั้งหลาย ทันตา ฟันทั้งหลาย ตะโจ หนัง มังสัง เนื้อ นะหารู เอ็นทั้งหลาย อัฐิ กระดูกทั้งหลาย อัฐิมิญชัง เยื่อในกระดูก วักกัง ม้าม หะทะยัง หัวใจ ยะกะนัง ตับ กิโลมะกัง พังผืด ปิหะกัง ไต ปัปผาสัง ปอด อันตัง ไส้ใหญ่ อันตะคุณัง ไส้น้อย อุทะริยัง อาหารใหม่ กะรีสัง อาหารเก่า ปิตตัง น้ำดี เสมหัง น้ำเสลด ปุพเพ น้ำหนอง โลหิตัง น้ำเลือด เสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อัสสุ น้ำตา วะสา น้ำเหลือง เขโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ละสิกา น้ำไขข้อ มุตตัง น้ำมูตร มัทธเก มัทธรุงคัง เยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ อิติ ดังนี้แล เอวะมะยัง เม กาโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทธัง ปาทะตะรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโธ เกสามัสสกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปะริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโร นานัปปการัสสะ อสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ อย่างนี้แล อะยังโข เม กาโย กายของเรานี้แล อุทธัง ปาทะตะรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโธ เกสามัสสกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆดังนี้ อัตถิอิมัสสมิงกาเย ในร่างกายของเรานี้มี เกสาผมทั้งหลาย โลมาขนทั้งหลาย นะขาเล็บทั้งหลาย ทันตาฟันทั้งหลาย ตะโจ หนัง มังสัง เนื้อ นะหารู เอ็นทั้งหลาย อัฐิกระดูกทั้งหลาย อัฐิมิญชัง เยื่อในกระดูก วักกัง ม้าม หะทะยัง หัวใจ ยะกะนัง ตับ กิโลมะกัง พังผืด ปิหะกัง ไต ปัปผาสัง ปอด อันตัง ไส้ใหญ่ อันตะคุณัง ไส้น้อย อุทะริยัง อาหารใหม่ กะรีสัง อาหารเก่า ปิตตัง น้ำดี เสมหัง น้ำเสลด ปุพเพ น้ำหนอง โลหิตัง น้ำเลือด เสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อัสสุ น้ำตา วะสา น้ำเหลือง เขโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ละสิกา น้ำไขข้อ มุตตัง น้ำมูตร มัทธเก มัทธรุงคัง เยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ อิติ ดังนี้แล เอวะมะยังเมกาโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทธังปาทะตะรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโธเกสามัสสกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ อย่างนี้แล อะยังโขเมกาโย กายของเรานี้แล อุทธังปาทะตะรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโธเกสามัสสกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ ดังนี้ อัตถิอิมัสสมิงกาเย ในร่างกายของเรานี้มี เกสาผมทั้งหลาย โลมาขนทั้งหลาย นะขาเล็บทั้งหลาย ทันตาฟันทั้งหลาย ตะโจหนัง มังสังเนื้อ นะหารูเอ็นทั้งหลาย อัฐิกระดูกทั้งหลาย อัฐิมิญชังเยื่อในกระดูก วักกังม้าม หะทะยังหัวใจ ยะกะนังตับ กิโลมะกังพังผืด ปิหะกังไต ปัปผาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังไส้น้อย อุทาริยังอาหารใหม่ กรีสังอาหารเก่า ปิตตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุเพลน้ำหนอง โลหิตังน้ำเลือด เสโทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อัสสุน้ำตา วสาน้ำเหลือง เขโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ละสิกาน้ำไขข้อ มุตตังน้ำมูตร มัทธเกมัทธรุงคังเยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ อิติดังนี้แลเอวะมะยังเมกายโยกายของเรานี้อย่างนี้ อุทังปาทะตราเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอโทเกสามัสกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปปการสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล